สวัสดีครับ รายการ สอง ต่อ วาไรตี้ in Thailand นะครับ เทปนี้นะครับถ่ายทำช่วงปลดล็อกโควิดนะครับ สองต่อมาเยือนเชียงใหม่กันนะครับ
ร้านก็สวยมากท่านผู้ชม ต้นไม้เยอะร่มรื่นดีนะครับ
ร้านนี้นะครับที่สองต่อพาเรามามีชื่อว่า WildCoffee&Bistro นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านช่างเคี่ยนนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ บรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ
เราต้อยสั่งไปกี่อย่าง
สั่งไปห้าอย่างค่ะ
อืม อาหารใช้ได้นะร้านก็สวย
ห้าอย่างอาหารใช้ได้เลย
อืม
คือแตงโมหวานเจี๊ยบชื่นใจ ชื่นใจมากเดี๋ยวดู แล้วร้านเขาก็สวยมาก
อืม
คือแบบสวยคนละแบบกับวูนะวูเขาจะแต่งเป็นแบบว่าเป็นแบบ
อืม
ดอกไม้ที่เป็นดอก
ใช่ อืม
แต่นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่เป็นใบ
เป็นป่า
อ่า
น่าทานน่าทานน่าทาน ข้าวซอยเหรอ
ข้าวซอย ข้าวซอยไก่ อันนี้นะคะที่เมื่อกี้ต่อต่อบอกข้าวซอย ไก่ไก่ก็ให้มาเป็นน่องๆเลย
น่าทานมาก
แล้วก็เส้นหมี่กรอบนะ
อืมเส้นหมี่กรอบ
อ่าเป็นเส้นหมี่กรอบนะคะ
ต้องลงไปคลุก
ต้องเอาจุ่มน้ำเพื่อให้
ใช่
นิ่มแต่ว่าไม่ต้องนิ่มมากเดี๋ยวความกรอบจะหาย
อืม อืม
แต่เดี๋ยวจะให้ต่อต่อชิม
อ๋อนี่เขาใส่นี่เอาออกเนาะ
มันเป็นเครื่องปรุงของเขาอยู่แล้วเอาไว้เนี่ยค่ะพี่หน่องทานได้
เหรอเออเนี่ยใช่ ใช่ให้พี่หน่องเนี่ยเพราะน้ำมันจะได้ไม่กลิ่นมันจะได้ไม่ออก
นะคะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ต่อต่อชิม
เออ
ว่า <coughs> ว่า
รสชาติเป็นไง
น้ำเขาอร่อยไหม
ใช่ แล้วไก่เขานะน่องสวยมากเลยป้าต้อย
อือหือ
เชื่อป่ะไม่เคยกินข้าวซอยเลย เนี่ยครั้งแรก
เหรอ
เออ
ต่อต้อยเคยชอบแต่ว่ามันมันไง ก็เลยไม่ทาน
อืมใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยใช่ไหม
เออใช้ได้เลยไม่ไม่เลี่ยน
รสชาติกลมกล่อม
ใช่
เผ็ดไหม
อร่อย เผ็ด
เผ็ดหน่อยๆแต่ไม่มัน
ไม่หน่อยเผ็ดกำลังดีเออแต่ไม่มัน
เผ็ดกำลังดีแต่ไม่มันใช่ไหมคะ
โออิชิโออิชิ
เปิดเมนูแรกนะครับกับข้าวซอยรสชาติเข้มข้นอร่อยเด็ด นี่เพิ่งจานแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูจานที่สอง สาม สี่ กันต่อครับ
จานต่อมานะคะ เหมาะสำหรับทานเล่นนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น
อืม
ไส้กรอก
อือฮึ
เยอรมันนะคะ
ค่ะ
ก็จะดู สีขาวนี่เป็นไส้กรอกอะไรต่อ
ก็เป็นไส้กรอกเหมือนกันแหละหมูคนละแบบเขามีไส้กรอก
หรือว่าเป็นบาบาเลียน
สามสี่แบบ ไม่รู้สิ เป็นไง
อันนี้เค็มหน่อยนึง
อืม แล้วก็มันสีขาว
แต่คงไม่มีไส้กรอกเนื้อนะ
แล้วก็ไม่มีไม่มีเนื้อแล้วก็นี่ไงมากับเฟรนช์ฟราย แล้วก็มาผักผักย่างนะ
อันนี้มีเนื้อเลยอ่ะ
อืม
อืมลองทานดู
น้องสีขาวนี่ไส้กรอกเนื้อเหรอ ไม่ใช่
มีอันไหนเป็นเนื้อบ้าง ดีไหม หรือมีแต่หมู
มีแต่หมูมั้งไม่มีเนื้อมั้ง
กับไก่
อันนี้ไม่มี
เออ
ถามไปเพราะว่าไม่มี ต้อยไม่แน่ใจนะคะว่าไส้กรอกอาจจะมีเนื้อหรือเปล่าก็ต้องให้ต่อต่อเป็นผู้ชิม
อืม อืม แค่ค่ะ
ต่อไปนะคะอ่ะต่อลองชิม
ลองชิมสีขาวนี้
ไก่ไหมสีขาว
น่าจะ ไม่ได้เหมือนผสมตับ
อ่า
ตับ
เออเหมือนมีตับ
อร่อยยังไง
พี่หน่องน่าจะชอบ
น่ะ
เป็นเหมือนตับหมูตับ
ใช่มีตับ
อ๋อ
น้องเดี๋ยวขอซอสซอสหน่อยนะ
อ่ะแล้วอันต่อไป
อันนี้จะเสิร์ฟมาเล็ก
อ่า
ๆอืมอันนี้หมู
หมู
อืม
หมูหมด
อ๋อหมู
อืม
เลยค่ะ
หมดเลยแต่ว่า
อืมก็บอกนะ
น้องขอซอสหน่อย
อ่าผสมคนละแบบไง
คนละ คนละแบบอ่า
เออแบบสันในสันนอกแต่ไอ้สีขาวเนี่ยผสมตับเพราะเวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วรู้เลยว่าเหมือนมีตับ
อ๋อ มีตับใช่ไหม
อ่ะลองอันนี้ดิ
ลองอันใหญ่ๆสุดนี่สิ
อันใหญ่สุดอันนี้แต่อันนี้ยาวสุด
อ่า อ๋อ เป็นไงคะ
อืมไอเนี่ยเหมือนที่เรากินตามโรงแรมอ่ะ
เค็มไหม
เหมือนกินตามโรงแรมมันก็ไม่ได้เค็มมากนะ
เหมือนเบรกฟาสต์ตอนเป็นอาหารตอนเช้าที่ส่วนใหญ่ใช้กันอ่า
อื มได้ งั้นเดี๋ยวลอง
อ่าแล้วดูอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆเนี่ยเหมือนเยอรมันชอบเอามาขายอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าอันใหญ่ๆนะ ให้พี่หน่องลองอ่ะพี่หน่อง ให้ผู้ชมครับให้ตอนให้ให้ป้าหน่องลองชิมดู
อย่าเลยค่ะต่อต่ออย่าอย่ารังแกคนสูงวัยนะคะ
อืม อืมอ๋ออุตส่าห์ไปแม่กำปองมาด้วยกัน
เออ
อ่ะให้ท่านผู้ชม
น่าจะอร่อยนะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้จะแบบ จะนวลกว่าเลยอ่ะ
ไม่เค็มไม่อะไร
อืมเวลาเคี้ยว
รสชาติดี
เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วเนื้อมันนวลไปเลยอ่ะ
กรุบกรึบไหมล่ะ
เออมันแทบไม่มี texture มันลื่นๆ
อ๋อ
อืม ก็โอเคนะใช้ได้ไม่น่าเกลียด
อืมนะคะ
อืม
จานนี้ก็คือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ไส้กรอก
เดี๋ยวก่อนไปลองเฟรนช์ฟราย
เอาเฟรนช์ฟราย
เออลองเฟรนช์ฟรายดู
เฟรนช์ฟรายน่าจะอร่อยอ่ะ
อร่อย
เพราะดูแห้งๆน่าจะกรอบนุ่ม
อืม เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนไปกินที่เนเธอร์แลนด์
ใช่ไหมกรอบนอกนุ่มใน
ไม่เป็นมันจริงๆเพียงแต่ว่ามันไม่ได้กรอบมากแต่ว่าเวลาเคี้ยวอะไรเป็นเนื้อมันจริง
ก็มันฝรั่งมันก็เป็นมันอยู่แล้วต่อต่อ
ๆไม่แต่ถ้ามันไม่อร่อยมันจะแห้งๆอ่ะแต่นี่ชุ่ม
เออ ต่อก็ต้องบอกสิเนื้อมันชุ่ม
เออใช่เนื้อมันชุ่ม
อืม
โอเค
โอเคนะคะ อันต่อไป
จานต่อไป
อันนี้ให้ต่อต้อยลอง
อันนี้นะคะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ทำเหมือนอะไรไหม
ผัดเคยผัดเคยก็คือผัดกะปิ
เหมือน เออเหมือนอะไรรู้ไหมทำเป็นเส้นเหมือนเจงออ่ะ
ค่ะมาอะไรคะ เอามันจะงอ
เออผักบุ้งเป็นเส้นๆ
ขูดเป็นเส้นๆ
เออ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อต้อยจะลองชิมดูนะคะ มาแล้วนะคะ
อืม
ผักบุ้ง ซอยเล็ก
ทริปนี้ท่านผู้ชมอย่างงงนะต่อต้อยกินแต่จืด
ๆจะมีพริกโรยมานี่นะคะแต่ไม่รู้ข้างในเขาเผ็ดป่ะ
ๆเออปกติต่อต้อยต้องต่อต้อยต้องแซ่บ
สั่งบอกว่าไม่เอาเผ็ดนะคะ
อืมไม่น่าจะเผ็ดหรอกเพราะสีไม่ออกเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
โหแต่สีกะปิไอ้กลิ่นกะปิ
อืม
ดูนะคะ หมุนเป็นสปาเกตตี้
อืม
กรอบ
เป็นไง
อร่อย
เออแล้วกินกะปิก็โอเคใช่ไหม
กะปิเขาแบบถึงจะมีกลิ่นแต่ก็หอม
หอม อืมอืม
นะคะแล้วเนื้อผักบุ้งเขาอะ กรอบมาก
กรอบเชียบ
อืม
แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะมีสปาเกตตี้
หมดแล้ว อ๋อมีสปาเกตตี้อีกอย่างหนึ่งแนะนำนะครับท่านผู้ชมร้าน Y Coffee and Bistro นะครับ
อืม มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
สปาเกตตี้เส้นหมึก
สปาเกตตี้เส้นหมึก
กับเห็ด
ใส่กับเห็ดคือแบบ
อืม
ง่ายๆเลย
อืม
แต่ว่าจะอร่อยไม่อร่อยนี่คืออยู่ที่น้ำซอสนะคะ
อืม เส้นน่าจะโอเคนะเพราะดูเส้นไม่ไม่แข็งอ่ะเออ
ไม่แข็งมากใช่ไหม
เพราะบางทีบางที่อะทำเส้นหมึกจะแข็งอ่ะ
ใช่ป่ะ
อืม
ไหนลองใส่ดู จะให้กินแบบฝรั่งหรือจะดูดเป็นแบบ
กินแบบฝรั่งเลยค่ะ
กินแบบฝรั่งเหรอคะนึกว่าถ้ากินแบบนั้นก็ต้องจะดูดแบบ
เออ กินแบบฝรั่งแต่ว่าดูดเสียงแบบจีน
นึกว่าดูดแบบเกาหลี
อ๋อ
โอ้แต่ต่อต้องตัดหน่อยแหละเพราะว่ามันร้อนเนื้อ
อืม อืม ต้องเป่า
ใช่ต้องต้องเป่า ขอนิดเดียวก่อนนะคะ
อืม เป็นไง
หรอ
ครีมอร่อยไหม เพราะดูมันไม่น่าเลี่ยนอ่ะ
มันไม่ได้เลี่ยนแต่มันเค็มไปนิดนึง
อืมอ๋อเค็มไปใช่ไหม
แต่ต่ออาจจะกินไม่เค็มก็ได้นะเพราะว่าลิ้นลิ้นตอนนี้ต่อต้อยอ่ะมันเซนซิทีฟ
อืม อืม อืมโอเค
กับของกับรสชาติไง
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอร่อยมาก
อืม
อร่อย
นี่ก็เป็นอาหารที่เราสั่งนะคะ
ขอชิมเห็ด
เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าขนมมีอะไรบ้างนะ
อ่า
ตอนนี้ขอกินอาหารก่อนนะคะ
อันนี้นะคะก็เป็นเค้กส้ม จบจากของคาวแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยของหวานนะคะ
ค่ะ
เค้กส้ม
เค้กส้มก็เหมือนของเล่นเลยนะ
เออเขาไอ้นี่เขาบีบไอ้นี่มา
สีส้มก็ส้มส้ม อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะเขาใช้เขาเรียกมูสเขาใช้ไข่ขาวไปตีให้มันขึ้นฟอง
อืม อืม
จนตั้งยอดนะคะท่านผู้ชมอันเนี้ยแต่ถ้าไปอบก็จะกลายเป็นเมอแรง
อืม อืม
เมอแรงขาว
แต่ถ้าดูอย่างนี้ตอนแรกไม่ว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะ
รูปทรงคล้ายๆเอแคร์เลย
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจะชิมดู อร่อยไหม แต่เปลือกส้มที่เขาไปอบดูน่ากินดีนะ ที่เขาใส่น้ำส้ม
อืม อืม หอมด้วยนะน้ำส้มเขาอะ เป็นไง ส้มไหม
โอ้ส้ม
ส้มใช่ไหมเปรี้ยวไหมล่ะ
ไม่อยาก
เปรี้ยวใช่ไหม
ไม่อยากจะหยีตาเท่าไหร่
เออ
คือถ้าคนชอบกิน
เปรี้ยว
ส้ม
อืม
เหมือนโชโยโชยุอะส้ม
โซยู
โช
โซยู
โซยุอ่า
อืม
นั่นแหละ คล้ายๆส้มโซโซยุของญี่ปุ่น
โซยูอืมอืม
นะคะ เดี๋ยว
แล้วโอเคใช่ไหมใช้ได้
ใช่เดี๋ยวต้องกินคู่กับอันนี้มั้ง
อืม
หวานตัด
อืม
เนื้อเนื้อเค้กเขาก็เป็นเบาๆใช่
จะได้ไม่เปรี้ยวมากใช่ไหม
คล้ายแบบชิฟฟ่อน
อืม อืม
เนื้อชิฟฟ่อน อืม ต้องกินกับมูส
อืม
ขาว
จะได้ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไปใช่ไหม
เพราะว่ามันมันหวานนิดๆนะคะมันก็จะตัดกัน
อืม
อร่อยค่ะ
อืมโอเค
ของหวานนะครับจัดมาแบบเบาๆกับเค้กส้มหน้าตาน่ารักน่าชิมมากๆครับ
ขนมจานที่สองนะคะท่านผู้ชมโรตีกล้วยหอมไอศครีม
อืม อืมอืม
ต้องใช้เวลาอบนะคะ อย่าใจร้อน
ค่ะ
ก็ประมาณสักสิบห้านาที ถ้าอยากทานก็ต้องสั่งไว้ก่อนนะคะ
อืม
จานนี้จะให้ต่อต่อเป็น คนชิมค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็กลัวร้อน เขาก็เอาโรตีวางไว้ข้างบนนะ
อืม
ข้างล่างก็เป็นกล้วยแล้วก็เอาผงช็อกโกแลตโรย
อืม กรอบไหมคะ โอ้กรอบ แต่ต่อต้องเอาโรตีออกมาก่อนมะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวจะกินโรตี
ไม่งั้นกล้วยจะเละ ต้องกินกินคู่กับกล้วยด้วย แล้วก็
แต่แต่กลิ่นกล้วยออกเลยนะเนี่ย
กินคู่กับกล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตนิดนึง จิ้มช็อกโกแลตหน่อยนึง โอเค อ่ะ เป็นไงคะ
มันก็เหมือนกินโรตีกับกล้วยหอมอ่ะ
โรตีกล้วยหอม
อืม
อ๋อ และไอ
ไม่ร้อนเลยตอนต้อย
เหรอ และไอศครีมล่ะคะ ไอศครีมแล้วเขาอร่อยไหม ไอศครีมวานิลา เป็นไงคะ
อืม นวลนวล
นวลนวล
อืมเข้ม เข้มข้นนมอ่ะ
กับเค้กส้ม
อืม
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
เค้กส้มน่าจะกลมกล่อมกว่า
อ๋อ
ไอเนี่ยคือกินได้ไงโรตีเขาก็กรอบเบาๆแล้วก็ไม่ร้อนเลยแต่ว่าต่อต่อเป็นคนไม่ชอบกล้วยหอมอยู่แล้วไง
อ๋อ
อืม
อันนี้นะคะ
ให้ต่อต้อยรับผิดชอบนะคะว่าต่อต้อยบอกว่าลองดู
ไม
อืม่
มันเป็นของใหม่
อืม
เราก็เลยต้องสั่งมาให้ทุก ท่านผู้ชมทานถ้าถ้าใครชอบทานกล้วยหอมแนะนำนะคะ
อืมค่ะ
แนะนำค่ะ อันนี้ ก็ ทานเสร็จแล้วเนาะร้านนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
Wine Coffee and Bistro
ตามกันไปนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
สองต่อของเราจัดเต็มมากๆกับเมนูต่างๆนะครับ ร้านนี้ทั้งข้าวซอย สปาเกตตี้ ไส้กรอกนะครับ รวมถึงขนมน่าทานนะครับ กินกันให้ฟินไปเลยละครับ
มาที่ไหนก็ต่อต้อย
บ้านข้างวัด
อืม
ข้างวัดอุโมงค์เขาก็จะขายแบบพวกหัตถกรรม
ฮะ อืม
มือทำเองนะคะ
อืม
ทำด้วยมือ
อืม
น่ารักจริงเนาะ
ฮะ
เอ๊ะเหมือนที่ไหนที่เราไปนะ เล็กๆอย่างเงี้ย
ที่นู่นไงที่หัวหินอ่ะไอ้อะไรนะ
ไม่อ
เออที่ชื่ออะไรนะเออจักรดี้อ่ะอะไรอ่ะ
๋อจิกกะดี้ เออ จักรจันทร์อ่ะ
เออ
เออเออเออจักรจันทร์
ใช่ อืม
เออน่ารักดี เขาก็
แล้วจะมีร้านค้านะ
ร้านค้า
ขายพวกของงานมือ
อืม
เขาเน้นงานมืองานคราฟต์ไง
สถานที่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่า ออลเดย์คราฟท์มาร์เก็ต นะครับ บ้านข้างวัด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งรวมคาเฟ่เก๋ๆนะครับ ร้านขายสินค้าแฮนด์เมดต่างๆ รวมถึงยังมีตลาดนัดในสุดสัปดาห์อีกด้วยครับ
search ว่าบ้านข้างวัดนะฮะอยู่แถวลำเปิงนะครับ บ้านลำเปิง ตำบลสุเทพใช่ไหมตาต้อย
ออลเดย์คราฟท์มาร์เก็ต นะครับ เป็นตลาดรวมงานคราฟต์น่าสนใจต่างๆนะครับ เอาไว้อยู่ภายในสวนอันร่มรื่นของบ้านข้างวัดนะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้คนที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมดนะครับ และงานศิลปะต่างๆ มาปล่อยของกันที่นี่ครับ ที่นี่นะครับมีของกินอร่อยๆ และใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้วยการเลือกใช้วัสดุที่ไม่เป็นพิษต่อธรรมชาติ แถมยังจัดสรรมุมต่างๆนะครับ ให้ได้ถ่ายรูปหลากหลายมุมอีกด้วยครับ
อืมต้นสาระ
นี่ร้านกาแฟ
อืม
ร้านหนังสือเก่าๆเห็นไหม
อืม
หนังสือเก่าๆ
ใช่ อืม
เนี่ยเออข้างในก็มีต่อ
อืม
ขายทอง
น้องนุชจะชอบงานพวกเนี้ย
เออ
น้องนุชก็ชอบซื้อแจกเด็กไงอ๋อนี่มีชูโรสด้วยนะพี่ต้อย อืม
ไปถ่ายตรงนี้ก็น่ารัก
อืมใช่มุมนี้สวย ร้านนี้สวยนะ
ไม้เยอะดีเนาะ
อืมดูร่มรื่นนะ
ดูร่มรื่นสวย
ใช่อากาศจะไม่ร้อนเลย
ร้านกาแฟ
อืม
นะคะ เอสเปรสโซ่
น่ารักดี
อืมน่าน่ารักใช่
น่ารักดีค่ะ ข้างบนก็เป็นร้านอะไรนะ นีโอเชียงใหม่
อืม
ขายก็ขายเครื่องดื่มเหมือนกัน
อืม
ห้ามเอาของกินเข้าไปกินนะคะ
รายการ สอง ต่อวาไรตี้เทปนี้นะครับ ลากันไปกับตลาดสุดแนว ออลเดย์คราฟท์มาร์เก็ต นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ